สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยเมื่อคืนนี้นะเพื่อนมีการปรับตัว drop ลงมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับ เรียกว่าตลาดพังยับทั้งตลาดนะ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin eth altcoin ต่างๆนะครับ รวมถึงในฝั่งของหุ้น tech ด้วยนะเทสลานะครับอ่า NVIDIA อะไรต่างๆ ร่วงหมดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาส่องภาพรวมกันนะครับ ไม้ที่ทำการเปิด L นั้นเพื่อนมี สอง ไม้ไม้ของการ snowball นะครับที่เปิดไป checking นะเอากำไรจากขา short รอบก่อนที่ short มาตั้งแต่แถวโซนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น มาเปิดนะครับ ก็โดน SL ไปเมื่อคืน แล้วก็ในฝั่งของพอร์ต main เอากำไรจากตอนช่วงที่เปิดไม้ที่แล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไปปิด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็คืนเข้าไปเช่นกันนะครับ นั่นหมายความว่าเดือนนี้เดือนที่แล้วเนี่ยที่เราทำการเก็บสะสมกำไรมาเนี่ยคืนไปหมดเลย High Water Mark กลับไปอยู่แถวโซนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมหลังจะจะทำหลังจากนี้นะเพื่อนก็คือการพิจารณาตัวเองนะครับแล้วก็นั่งทบทวนเงื่อนไขการเทรดตัวเองว่าเฮ้ยเราทำถูกไหมในไม้การเทรดแถวโซนนี้นะครับอาจจะใช้ time frame ในการเล่นที่มันกว้างขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจากที่ดูเนาะการ confirmation ของเทรนเนี่ยอาจจะไปดูในฝั่งภาพ month แล้วก็ภาพ week เป็นหลักละอาจจะไม่ใช่ day by day เหมือนที่เราทำการเล่นกันละซึ่งรอบนี้ดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ทำการเปิดเอาคอยเลยนะครับก็ไม่เจ็บตัวในฝั่งเอาคอยแต่ก็ดูในฝั่ง Bitcoin ในการ checking trend ไปนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปภาพรวมกันนะซึ่งเช้านี้เนี่ยที่ดูน่าจับตานะข่าวก็ยังมีไม่เยอะนะครับแต่ก็มีการพูดถึงการระเบิดของพอร์ตของเทรดเดอร์ที่เทรดในฝั่งฟิวเจอร์นั้นเพื่อนเมื่อคืนรวมๆกันเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า billion ที่โดนกันไปนะครับไม่รู้ใครเป็นไงกันบ้างพิมพ์มาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับภาพรวมตัดในเรื่องของกันนี้รูปคลิปครับ
เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ เอ็กซ์ เอ็ม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นใจกับทีมงานของเรานะครับ แล้วใครเข้าไปคุยกันต่อในร้านแชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับ supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตคลิปนะครับ แบบ weekly เนี่ยเพื่อเรื่องการจัดพอร์ตส่วนตัวเองสามารถไปตามดูกันได้ แล้วก็ listing ในฝั่ง Asset Web สามเนี่ยนะที่เราทยอยเพิ่มเข้าไป ตอนนี้มีมากกว่า ห้าสิบ asset แล้วนะครับ ในฝั่งคลาสเรียนของเรานะครับ ตอนนี้มีการสองอัน Begin to Win กับ Go Expert เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่าง สอบถามรายละเอียดน้องแอดมินได้เลยนะครับ ซึ่ง Begin to Win สอนเลยกับเรื่องการปูพื้นฐานมือใหม่ทั้งหมดนะครับ Market Cycle Mindset Money Management วิธีการเทรดเบื้องต้น วิธีการ set up เงื่อนไขการเทรด วิธีการวางในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์ Bitcoin คริปโตทองคำนะครับ แล้วก็คลาส Go Expert สอนเกี่ยวกับเนื้อหาที่มัน advance เนาะ การ snowball การ hedging ตลาดนะครับ การมองกราฟใน multiple time frame นะครับ การใช้งาน option มา adapt กับพอร์ตนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครใช้งาน option ในรอบนี้น่าจะได้ประโยชน์นะจากการที่มัน correction ลงมานะครับส่วนตัวผมโฟกัสในในการเล่น L นะฮะ <laughs> ก็ ไม่ได้ protect port เลยนะรอบนี้นะฮะ อันนี้คือความเสียเปรียบในรอบนี้นะครับอ่ะวันนี้มาดูกันในฝั่งภาพรวมเพื่อนเอาคอยเรียกว่ากระจุยนะเอสเตอร์อะไรที่แบบ FOMO กันในช่วง สองสาม วันก่อนเนี่ยผมว่ามันเป็น trigger หนึ่งอันนะที่ทำให้ตลาดระเบิดด้วยเพราะว่าคนเนี่ยโพสต์ค่อนข้างเยอะว่าเนี่ยโอเคเทรดเอสเตอร์เอสเตอร์ได้เงินได้เงินนะครับผมเห็นเยอะมากเลยแล้วก็ในฝั่ง ไอ จี ด้วยต่างชาติด้วยไม่ได้มีแค่ คนไทยอย่างเดียวนะครับก็ลบมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นเนี่ยผมก็บอกเพื่อน ในช่วงไลฟ์ละก็มีคนพิมพ์มาค่อนข้างเยอะบอกว่าเรามาระวังนะครับอะไรที่คนไปออนเยอะเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเรียกว่า หมดได้ <laughs> เออใครไปอัดเลเวลเลทมั่นใจมากๆนี่หมดนะมีหมดนะครับลบได้เยอะแบบเนี้ยนะครับอ่ะ ไอ พี นะครับอ่ะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟ แอล อาร์ นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ แวค สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่แบบไม่ได้มีการ FOMO หรือไม่ได้มีการสนใจมากเนี่ยอาจจะลงแบบ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับชิบะลงแบบ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย โอ เค บี ยังบวกเนาะเอ่อแล้วก็ แอล ดี ซี นะครับอ่า บี เอ็น บี อย่างเงี้ย FOMO เหมือนกันนะคนสนใจเยอะนะครับลบก็ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าไปดูจากเอ่อ pricing ราคาที่มันอยู่บนยอดเนี่ยลงมาประมาณนึงเลยนะครับคราวนี้ ในฝั่งของภาพรวมเอ่อ Fear and Greed Index กลับมาอยู่ในโซนของความกลัวมากๆละคือตอนนี้เนี่ยพอมันเป็นความกลัวเนี่ยที่มันเริ่มสีแดงเนี่ยเพื่อนๆสิ่งที่ผมแบบทำบ่อยๆก็คือพยายามเทรดแล้วมอง time frame ใหญ่หน่อยนะครับพยายามไม่มอง time frame ย่อยแบบ day แล้วก็ใช้ บิตคอยน์ในการเทรดตัวเดียวเช่นแบบ checking trend ตัวเดียวแล้วก็มองแบบ time frame week แล้วก็เล่นแบบ สาม เอ็กซ์ อะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอนั่งเรียกว่าทบทวนตัวเองก่อนนิดนึงแล้วอาจจะแบบเปิด สาม เอ็กซ์ แบบหย่อนๆไว้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ปล่อยสวิงได้กว้างแล้วก็แบบ checking trend ในฝั่งภาพมันภาพ week อะไรเงี้ยซึ่งเมื่อกี้ก็อัปเดตเพื่อนกันใน Discord ไปละนะครับซึ่งพอตลาดเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องรอดก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยงมันจะทำให้เรารอดเนี่ยเออต้องจะจะบอกว่าเราต้องรอดแล้วกันเออเราจะทำไงก็ได้ให้แบบพอเจอปัญหาแบบเนี้ยหรือว่าการ crack ของตลาดเนี่ยเรารอดเราไม่ได้ระเบิดแตกเราไม่ได้แบบโอเคพอมา checking พอร์ตภาพรวมอาจจะดอดาว สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าดอดาววัน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังโอเคนะครับก็พยายามมองในภาพประมาณนี้ไว้นะอย่าแบบเฮ้ยฉันต้องรวยฉันต้องรีบรวยอะไรเงี้ยผมผมว่าตรงนี้อาจจะแบบ เป็น mindset ที่ทำให้เราแบบเอ่อเจ็บหนักได้นะครับคราวนี้ในฝั่งของภาพรวมเอ่อ long short liquidate สองแสนหกหมื่น กว่าคนเพื่อนถามว่าเยอะไหมตัวเลขเยอะนะ หนึ่งจุดสอง billion นะฮะ ที่จริงเมื่อคืนแบบ peak ๆ หนึ่งจุดห้า นะที่ที่เขาเขียนข่าวลงกันเนี่ยตอนนี้ล่าสุดที่ผมเห็นเนี่ยเอ่อทางฝั่งของสยามบล็อกเชนเขียนเนี่ยตลาดคริปโตล้างพอร์ต หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์นะครับทำให้ eth ดิ่งไป เก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเออเดี๋ยวมาส่อง eth ดูกันแล้วกันว่าเป็น เป็นคือแบบ หลายๆตัวมันแบบหนักจริงนะฮะหนักจริงนะฮะแต่ฝั่ง Bitcoin จะลบแบบ สามเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆผมแบบ snowball แล้วก็วางแบบจุดที่มัน stop loss ไม่ได้ไกลมากด้วยแต่ถามว่าเราโดนไหมก็โดนประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนั้นก็คืนกำไรไปนะฮะอ่ะก็ไม่ได้เข้าเนื้อนะเรียกว่ากลับไปเล่น High Water Mark เดิมนะ คราวนี้มาดูต่อนะครับเมื่อกี้พูดถึงตัวเลขเอ่อลืมเลยนะฮะนี่อ่ะคือแท่งมันพุ่งค่อนข้างปี๊ดขึ้นมานะเนี่ยแท่งเมื่อวันก่อนที่ drop ลงมาชุดแรกใช่ไหมแล้วก็มีชุดหนึ่งทิ้งทวนลงมา ซึ่งถามว่าจุดนี้เป็นจุดที่ควรต้องทำอะไรไม่ใช่จุด S นะครับไม่ใช่จุด S แน่ๆนะครับเป็นจุดที่เราควรจะต้องเอ่อเล่น L อ่อนๆเนาะเล่น L อ่อนๆแล้วเล่น L ที่มันเป็น time frame กว้างหน่อยนะครับเช่นแบบอัปเดตเพื่อน leverage Bitcoin สาม เอ็กซ์ แล้วก็เปิดแบบปล่อยสวิงกว้างหน่อยรอดู week รอดูมันอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อย action อีกทีเมื่อ week ยืนได้ค่อยเล่นเอาคอยอะไรก็ว่าไปคือควรต้องเป็น strategy ประมาณนี้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวม September นะฮะทุเรศทุลังมากนะเพื่อนคือเดือนนี้เรา โดนหน้าทุนไปไม้หนึ่งใช่ไหมแล้วก็โดนเจ็บไม้นี้ไป ซึ่งเอากำไรรอบก่อนของของไม้ August ที่เรา S มาเนี่ยอันนั้นเนี่ย August save คืนเรียกว่า เรียกว่าเท่ากับศูนย์ประมาณนั้นนะครับก็นั่งเกาหัวนิดนึงนะว่าแบบเฮ้ย ฉันต้องกลับไปนั่งทบทวน backtest วิธีการเทรดตัวเองหน่อยละ เพราะว่าผมไม่ได้ backtest วิธีการเทรดตัวเองมานานมากแล้วดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่อาจจะแบบงงๆกับตลาดเนี่ยสิ่งที่ผมทำนะ กลับไป backtest กราฟตัวเอง ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก อะไรครับ นั่งไล่ดูเลยว่าแบบเฮ้ยแท่งนี้ทำยังไง แท่งนี้ทำยังไง แล้วจะรู้ว่าจุดเนี้ยเราต้องทำยังไง อย่างผมเนี่ย ผมต้องรอมัน correction ขึ้นมาแล้ว checking ว่ามันเป็นเทรนจริงไหม ถ้าไม่เป็นผม short ซ้ำแต่ไม่ใช่จังหวะที่ผมแบบรูดแบบเมื่อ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 เช้าแล้วผม short อะไรเงี้ย อันนั้นไม่ อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ที่เราจะทำอันนี้พูดถึง backtest การเทรดผมนะ เออ นะอันนั้นเนี่ยเอ่อ September ตอนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะฮะ อันนั้นเนี่ยเอ่ออาจจะจบไม่ได้แบบสวยละ super bullish น่าจะไม่ได้เห็นละนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการลงมาพักฐานก่อนแล้วก็สะสมพลังใหม่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ารูปรูปแบบของคลื่น wave มันเป็นรูปแบบอะไรนะครับอ่ะคราวนี้ขยับมาดูต่อในฝั่ง Ethereum นะฮะ แดงยับเลยไหมแดงแดงแดงนะครับอ่ะก็เตือนกันมาตลอดนะครับ ว่าช่วงด้านบนเนี่ยไม่ใช่ช่วงที่เราจะมาอัด อัดของหนักๆนะพันพัน พันหกพันเจ็ดตรงนั้นเนี่ยเป็นจังหวะอัดนะครับ ที่เราอัปเดตกันนะครับอ่าตอนนี้มันขึ้นมาประมาณแบบสี่พันแล้วอะนะฮะมันเยอะแล้วนะครับคราวนี้ขยับในฝั่งของตัว Bitcoin นะครับลบไปสามร้อยเพื่อนนะฮะขายกันเดือดๆเหมือนกันนะครับอ่าเอ่อในภาพของตัวเลขเมื่อวานมี unemployment claim ที่ออกมา สองหนึ่งแปด เค ก็อาจจะเป็นตัว trigger หรือเปล่าไม่รู้ผมเห็นแบบตอนช่วงประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยตัวเลขออกปุ๊บ ราคามันมีการกระชากกระชากกระชากลงมาก่อนชุดหนึ่งนะแล้วก็ correction ขึ้นไปแล้วก็ลงยับเลยนะครับอ่าคราวนี้เอ่อเมื่อวานเนี่ยนอกจากในฝั่งของ Bitcoin แล้วเนี่ยมันมีตัวอื่นด้วยที่ drop นะครับไม่ว่าจะเป็น NASDAQ NASDAQ ลบไป หนึ่งจุดสี่ นะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลบไปหนึ่งนะครับ Tesla ลบไปสาม จริงๆ Tesla ผมมานั่งดูเอ่อตอนช่วงที่จบเนี่ยมันน่าจะลบเยอะกว่านั้นนะลบประมาณ สี่จุดห้า มั้งนะผมจำไม่ผิดนะครับอ่าแล้วก็ Bitcoin ลบไป สองจุดห้า นะครับ eth ลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่าโอเคก็อันนี้คือความความเหนื่อยของเมื่อคืนนะฮะอ่าที่เล่นกันแบบ คือตอนแรกผมคิดว่าภาพย่อยืนได้นะ ไม่ควรขาหักลงมาแบบเนี้ยขาหักนั่นหมายความว่ามันจะลงมาทำฐานใหม่ something อ่ะซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นคลื่น wave อะไรต้องมานั่งเช็คคลื่นอีกทีหนึ่งนะครับก็เออเดี๋ยวขอนั่งกลับไปนั่ง backtest ทบทวนวิธีการเทรดตัวเองทีก็เบอร์เบอร์งงเหมือนกันนะแล้วผมว่าหลายๆคนน่าจะแบบเบอร์เบอร์งงเหมือนกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับส่วนตัวผม loss ไปไม้ snowball เนี่ยโดนโดนเป็นหนึ่ง วี ซี โดนไปหนึ่ง วี ซี ก็กำไรรอบก่อนที่ที่ S มาข้างบนหายไป แล้วก็เอ่อตัวพอร์ต main ก็หายไปประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ได้มั้งนะครับหนึ่ง หนึ่งนิดๆอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เป็นกำไรรอบก่อนที่เราเก็บข้างล่างมาไอ้ไม้ที่แบบหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยมาปิดหนึ่งหนึ่งสามนะที่ผมไปอยู่ฮ่องกงอ่ะก็เบอร์นิดนึงงงเบอร์เบอร์เหมือนกันคราวนี้ next โอ เอฟ โอ เอ็ม ซี meeting นะครับสามสิบสามวันรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะก็ตอนนี้ยังโพอยู่ที่การลดลดอยู่นะซึ่งอันเนี้ยเป็นหนึ่งปัญหานะ คนเนี่ยไปจำภาพว่าไงตลาดก็ลดดอก ตั้งแต่รอบที่แล้วละลดดอกลดดอกลดจริงใช่ไหมแล้วรอบนี้น่าจะลดจริงอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ตลาดไม่ขึ้นเว้ยเพราะว่าข่าวดีมันรออยู่แบบ มันง่ายเกินอ่ะเกมเกมในรอบนี้มันง่ายเกินไป มันเลยทำให้เราผมเองไม่กล้าเล่นแบบเร่งเครื่องหนักๆหรือว่าเอ่อไปอัดหลายตัวในช่วงเล่นเล่นไม้ล่าสุดอะเนาะเพราะว่าอีกหนึ่งอีกหนึ่งเหตุผลคือเนี่ยเรื่องเรื่องอัตราดอกเบี้ยนี่แหละนะครับที่เอ่อมันเป็นข่าวดีไปแล้วมันมัน fulfill ไปแล้วประมาณนั้นนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวเอ่อเทคนิคแล้วกันภาพรวมกราฟนะเพื่อนอ่ะให้ไปดูภาพมันก่อนว่าโดนบี้ขนาดไหนนะครับ ขึ้นมาใช่ไหม นี่ไต่ขึ้นมาปุ๊บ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 เฮ้ยไม่ได้ divergence ว่ะกดบี้ยับเลยบี้แบบเหมือน <laughs> บี้โรตีอะกดลง <laughs> โอ้สแปนเลยนะ <laughs> ก็ คือถามว่าดีไหมมันมันมันยังโอเคนะคือตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่จังหวะที่จะมาเล่น S เพราะว่า divergence มันเกิดก่อนหน้าแล้วตอนนี้เป็นแท่งย่อแต่นั้นเนี่ยแท่งนี้แท่งหน้ายังไงต้องโฟกัส L แต่ L อ่อนๆไปก่อนนะครับนึกออกใช่ไหมถ้ามันยืนได้ค่อยเล่นอะไรเงี้ยหรือว่ามันแบบดูแบบเฮ้ยโอเคโครงสร้างดี day ดีแล้วก็ week ดีค่อยเล่นอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยตอนนี้ที่ผมแบบเดี๋ยวผมจบคลิปผมจะอาจจะไปเปิดแบบ สาม เอ็กซ์ อ่อนๆทิ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อ checking trend นะครับอันนี้ก็คือปล่อยสวิงได้แล้วก็มาดูแบบเป็น day by day week by week นะครับไม่ดูแบบ สี่ เอช ละเดี๋ยวนี้คือเราก็จะหยุดหยุดดูแบบภาพย่อยไปก่อนนะครับเพราะว่าโครงสร้างตอนนี้เราดูภาพย่อยไม่ได้นะภาพย่อยเละนะครับเอ่อคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวภาพ day เพื่อนดูภาพ day นิดนึงนะครับอ่า recap ไปหนึ่งที่เราเล่นกันมา L เนี่ยปืดมาชุดนี้ใช่ไหมตรงนี้ได้มาเต็มๆเหมือนกันตรงนี้กำไรไม่คืนนะกำไรตรงนี้ผมยังไม่คืนนะ ผมไม่คืนกำไรไม้นี้นะครับที่หนึ่งศูนย์ขึ้นมาปิดตรงนี้อันนี้พอร์ต main แล้วก็ไม้ S ตรงนี้ที่คืนไปตรงนี้ยังยังอยู่นะ ไอ้ตรงนี้ยังแบบโอเคยังอยู่ก็ยังสบายใจวะนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อไอตอนการ drop ลงมาชุดนี้เนี่ยมันเป็นการ drop ที่ unexpectation นิดนึงก็คือแบบ เลยความคาดหวังไปนิดนึงเพราะว่าความคาดหวังของเราเราคิดว่าเฮ้ยตรงนี้กลับฟิ่งไว้กลับไปยืนได้ คราวนี้มันลูดกลับลงมาเลยแบบ ตรงนี้ผมแบบเหวอเหมือนกันนะงงเหมือนกันนะเอาจริงงงเหมือนกันต้องกลับไปนั่ง backtest วิธีการเทรดตัวเองเลยว่าตรงนี้ต้องทำต้องต้องเล่นท่าไหนวะนึกออกปะหลังจากนี้นะครับคราวนี้โครงสร้างกราฟภาพ day มันมีการขายที่มันกดลงมาค่อนข้างแรงมากนะครับสิ่งที่เราจะดูต่อคือ day ตรงเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ day ดิ อาร์ เอส ไอ ตรงเนี้ยมันมันเอาอยู่ไหมมัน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 ฉีกไปแล้วนะเอาจริงมันไม่ได้เอาอยู่หรอกมันมันฉีกไปแล้ว นะครับคราวนี้สิ่งที่มันจะทำเนี่ยหลังจากนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นเทรนด์ง่ายขนาดนั้นมันอาจจะเป็นลักษณะของการ swing sideway ละคือถ้าเกิดมันขึ้นนะปุ๊บตรงนี้เอาไม่อยู่อ่ะหรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยแรกที่เอาไม่อยู่เราต้อง S follow S ซ้ำไปก่อนนึกออกใช่ไหมหรือว่าขึ้นเร็วๆเนี่ยต้องอาจจะต้องเอ่อมีของอยู่ก็จะเคลียร์ไปก่อนหรืออะไรประมาณนี้นะครับหาท่าประมาณนี้ในการเล่นไปก่อนนะครับอย่าแบบเอ้ย forecast ว่าจะถือยาวนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากประเมินก็เล่น time frame ใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับคราวนี้เอ่อในฝั่งของตัวโครงสร้างนะครับอันแรก Ending นะฮะ ending ทุลักทุเลมากนะครับ low นี้มันยังมันยังยืนได้อยู่นะ หนึ่งศูนย์เจ็ดอะที่ผมบอกว่า low นี้เป็น low สุดท้ายที่ไม่ควรหลุดอะยังยืนได้อยู่นะ คือถ้าหลุดนี้คือแยกย้ายนะครับ แยกย้ายหนักเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นมาจบด้านบนเป็น ending คราวนี้โครงสร้างชุดนี้จะวิ่งสวิงสามคลื่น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 จะจบนะครับ ตอนนี้ ความยากลำบากของมันคือมันต้องรีบขึ้นมา divergence ด้านบนอีกทีหนึ่งให้จบขา C แบบสมบูรณ์ ตอนนี้ดูดูเหมือนจะยากเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเล่นผมว่าเล่นได้อยู่อยู่ไม้หนึ่งก็คือไม้นี้ สมมติตรงนี้ใช่ไหมวางให้แซลหลุดตรงเนี้ย risk ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ forecast ว่าจะขึ้นไปทำ divergence อันนี้ผมว่าพอได้ทีเดียว คือได้ได้ไม้สุดท้ายนึกออกมาในการเล่นท่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันหลุดหลุดลงมาปุ๊บตรงนี้แปลกๆละอาจจะเป็นจบ ending ไปแล้วหรือเปล่าอะไรผมไม่ชัวร์เหมือนกัน นึกออกไหมแล้วก็จบ ending wave หนึ่งไปละรอรอสวิงสองอะไรเงี้ยอันนั้นก็อาจจะต้องเจอแถวๆ bottom ด้านล่างอยู่เหมือนกันนะเก้าหมื่นปลายๆอะไรเงี้ยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวขอไปนั่ง backtest ก่อน คือผมยังไม่ได้แบบนั่งทบทวนอะไรเลยเบอร์เบอร์นะ เมื่อคืนก็นอนเบอร์เบอร์แล้วก็ตื่นมาก็แบบอัดคลิปเบอร์เบอร์เหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูต่อนะครับเอ่อในภาพของตัว super bullish นะครับเปอร์เซ็นต์มันน้อยลงแล้วเคสสองตรงนี้นะครับ แต่โครงสร้างมันยังไม่หลุดนะเพื่อนไอตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดยังไม่หลุดนะ ยังยืนได้อยู่นะครับ ถ้าตรงนี้เกิดเป็น engulfing เกิดขึ้นเนี่ย สมมุติ let's say แบบ <coughs> บ้าๆเลยวันเนี้ย ปา หนึ่งหนึ่งห้าอันเนี้ยคือจะกลับไปมอง super bullish ได้อยู่ นึกออกปะ บ้าๆนะ อันนี้พูดถึงบ้าๆนะเออเนี่ย กลับไปมอง super bullish ได้อยู่ก็คือกำลังเล่น wave สามต่อนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็จะประเมินไม่ได้ประเมินท่านั้น คือประเมินว่าถ้ามันมันมันดีดขึ้นมาแถวโซนเดิมหรือว่าโซนที่ปิดไปเมื่อวานเนี่ยผมอาจจะเคลียร์ก่อน ถ้าผมมีของนะหรือผมอาจจะกลับไป S ทีหนึ่งแล้วก็ bet กับพวกยอดพวกนี้สักทีอะไรเงี้ยอาจจะมองท่าประมาณนี้ก่อนยังไม่ได้มองว่าเฮ้ยต้องต้องต้อง L ตามเยอะๆอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับคราวนี้มาดูต่อนะครับเออในฝั่งของการมองเป็นการ correction เอ บี ซี นะเพื่อนคือเมื่อวานก่อนเนี่ยเราทำการวิเคราะห์กันคร่าวๆว่าถ้ามันออกข้างเนี่ยมีโอกาสลงใช่ไหมแต่เนี้ยมันแหกเราเลยนะ คือมันลงไปเลย <laughs> ความโหดร้ายมันคือแบบมันไม่ออกข้างแม่งลงเลย <laughs> แม่งลงเลย นะแล้วก็เนี้ยคือถ้าเกิดสมมติมันไต่ขึ้นไม่ได้มันจะเคสนี้มันก็จะหลุดออกไปนึกออกใช่ไหมแต่พอมันไม่ไต่ปุ๊บเนี่ยมันลงเลยปุ๊บเนี่ยเคสนี้มันมีความ strong มากขึ้นเว้ย นะครับอันนั้นเนี่ย เราอาจจะขยับมาเป็น priority ที่สองขยับขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติไอโครงสร้างในฝั่งของตัวแนวรับตรงนี้หลุดด้วยก็เป็นการ confirm แล้วว่าอยู่น่าจะลงไปเล่น C แล้วนะครับก็ตรงนี้นะต้องเอาอยู่ให้ได้นะเออดังนั้นเนี่ยใช้จุดนี้ในการ bet ก็ได้ครับในการ bet เคสนี้กับ bet เคสก่อนหน้านะครับคราวนี้มาดูต่อนะครับใน part ของการมองเป็นแนวนอนเพื่อนแนวนอนตอนนี้มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ละแน่ๆนะครับตรงนี้ หกสิบ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสามสิบตรงนี้สิบ <laughs> เจอแท่งนี้เข้าไปผมแบบ เรียกว่าเหวอเลยอะนะฮะเหวอเลยของจริงนะฮะคือตลาดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเพื่อนเอางี้ก่อนดีกว่า คือเราจะอธิบายนิดนึงว่าตลาดมันไม่ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมพร้อมในเรื่องของเงื่อนไขการเทรด การเตรียมพร้อมในเรื่องของการบริหารจัดการหน้าตัก การเตรียมพร้อมในเรื่องของ mindset สำคัญมาก เพราะบางคนเนี่ยเอ่อถ้าเรามองว่าตรงนี้มันขึ้นแน่ๆใช่ไหม แล้วเราอัดเต็มพอร์ตเลยอะ แล้วตลาดมัน crack ลงมาแบบนี้มัน unexpected ไงเรียกว่ามันผิดหวังมันความคาดหวังมัน drop เราจะเรียกว่าเราจะเรียกว่าอะไรอะ เอ่อภาษาที่ผมใช้ก็คือเหมือนประมาณว่าเราจะ เหมือนตกตึกอะเออนึกออกไหมเหมือนเราโดนหลอกอะตกตึกอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ย <laughs> สิ่งที่มันจะประคองการตกตึกสภาวะการตกตึกพวกนี้ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการหน้าตัก นะครับแล้วก็เงื่อนไขที่แม่นยำ นึกออกไหมการ stick ในเงื่อนไขการการบริหารจัดการหน้าตักที่ดีนึกออกใช่ไหมเออประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยถามว่าผมบริหารจัดการหน้าตักดีไหมรอบนี้ก็กำไรหาย ไม่รู้ดีไม่ดีเหมือนกันกำไรรอบก่อนหายก็เหมือนเทรดสองเดือนไม่ได้อะไรประมาณนี้เออพูดประมาณนี้ดีกว่านะครับก็ไม่ได้เข้าเนื้อนะไม่ได้เข้าเนื้อตัวเงินต้นต้นทุนอยู่ละแต่ กำไรมันหายมันก็แบบเซ็งนิดนึงอ่ะเออประมาณนี้นะครับซึ่งซึ่งผมว่าทุกคนมันมีสภาวะความเซ็งความแบบเบื่อความแบบ อะไรวะอย่างเงี้ย นึกออกไหมมีอยู่แล้วแต่เราต้องกลับมามองพอร์ตภาพรวมมันว่าเฮ้ยเราบริหารจัดการภาพรวมมันดีแล้วหรือยังถ้ามันดีตรงนี้เป็นเป็นจุดที่มันต้องโดน ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ดูมาดูต่อนะครับในฝั่งของแนวนอนเพื่อน ตอนแรกเราคิดว่าตรงนี้มันไม่มีไม่ค่อยมีความ strong เว้ยเพราะมันมัน test หลายรอบไอ้เอ่อ trend line เนี่ยไม่ใช่แนวนอนตรงนี้มันมีความ strong มันมัน test หลายรอบละ มันควรต้องยืนให้ได้ละถูกป่ะแต่มันยืนไม่ได้มันกดลงมาคราวนี้สิ่งที่เราจะดูต่อคือมันจะไปหาก้นตรงไหนผมไม่รู้เหมือนกันโซนสามตรงนี้หรือว่าจะเป็นก้นตรงนี้เลยก็ได้นะครับแล้วยืนกลับขึ้นไปก็ได้เหมือนกันก็กลับไปเล่นโซนสองแล้วก็กลับไปเล่นโซนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันตรงนี้ trend line ยังไม่ค่อยมาในจุดที่มันมีนัยยะอะไรเห็นนะครับใครมาดูต่อนะครับเอ่อในฝั่งของ เอส เอ็ม ซี เพื่อนใกล้มากแล้ว หลุดตรงนี้โดน เอส แอล เอส เอ็ม ซี เนี่ยคือไม้ที่เราเล่นตั้งแต่รอบก่อนแล้วของพอร์ต main เปิดในแถวมันหนึ่ง หนึ่ง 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 ศูนย์นะใช่ป่ะแล้วก็ เอส แอล ตรงนี้คือถ้าเกิดใครไม่ได้ ที พี ด้านบนหรือว่า เอส แอล หน้าทุนเหมือนที่ผมอะ เอส แอล ด้านบนใช่ไหมหลุดหลุดกรอบตรงนี้ที่ยก low ขึ้นมาแล้ว เอส แอล เนี่ยตรงนี้ก็จะกลับกลับมาแถวโซนทุนแล้วนะเออทุนทุนที่เราทำการอัปเดตกันนะครับคราวนี้มาดูต่อนะครับในฝั่งของตัวทองนิดนึงนะทองผมยังติด position ฝั่งขา S อยู่นะฮะก็ดาวๆประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เยอะมากก็ปล่อยสวิงเหมือนกันตอนนี้ทอง Bitcoin ผมเล่นแบบ time frame ใหญ่นิดนึง week month ก็เดี๋ยวอาจจะอัปเดตกันแบบเป็น week month week month week month อย่างเงี้ยให้เห็นภาพกันนิดนึงนะครับว่าเราปล่อยเล่นสวิงกว้างหน่อยเพราะว่าทองก็เห็นอะไร เห็นภาพ week มี divergence เห็นไหมครับอันนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่า week อยู่อาจจะมีการ correction เกิดขึ้นนะครับถ้า week อยู่มีการ correction เกิดขึ้นฉันก็อาจจะหาจังหวะในการ ที พี ด้านล่างอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยสวิงด้านบนกว้างหน่อยประมาณนี้นะครับคือบางคนที่เขาแบบเทรด forex เทรดทองเนี่ยเขาอาจจะมองแบบเป็นลักษณะ point เล็กๆแต่ผมพองมอง capital ของพอร์ตภาพใหญ่ แล้วก็ถือทองอยู่เท่าไหร่ปล่อยสวิงทองได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยผมมองประมาณนี้นั้นผมผมปล่อยให้มันเล่นกว้างนิดนึงผมไม่ได้แบบเฮ้ยวางจุด เอส แอล ใกล้ๆแล้วก็ ที พี ใกล้ๆเอาแค่ ช่วง point ไม่ไม่ไกลมากอะไรเงี้ยผมพอร์ตพอร์ตพอร์ตนั้นอาจจะมีแบบอาจจะ slow down ในการเล่นไว้แต่เราปล่อยสวิงในพอร์ตใหญ่หน่อยนะครับอ่ะคราวนี้เอ่อในฝั่งของตลาดอื่นๆนะครับดอลลาร์เป็นไงบ้างก็เริ่มมีแรงความ strong ดีดกลับขึ้นมาเนาะ NASDAQ นะครับไม่ใช่ NASDAQ เนี่ยน้ำมันนะครับดีดกลับขึ้นมานะครับดาวโจนส์นะฮะเมื่อคืนก็เป็นหนึ่งตลาดเหมือนกันที่ ไหลลงไปนะฮะไหลลงไปแล้วครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานิดนึง NASDAQ ก็ ไหลลงไปแล้วก็กลับมาบวกเนาะซึ่งจริงๆแล้วดู future ตัว เอส แอนด์ พี อ่ะ ก็ยังแบบมีความ ยืนได้อยู่นะเพราะ gap ตรงนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้วยังพอยืนได้อยู่แล้วเนี่ยถามว่า เอส แอนด์ พี กับ Bitcoin Bitcoin ดูดูดูพังกว่าเอางี้ว่ากราฟมันดูพังกว่านะครับอ่ะคราวนี้ขยับมาดูต่อนะครับเอ่อในฝั่งของ eth นะ eth เป็นไงบ้างตุยนะ <laughs> Bitcoin เรียกว่าพัง eth เรียกว่าตุยมันลงมาก่อนนะ มันลงมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ bottom เมื่อวานอะที่มันหายไปนะครับก็เหนื่อยอยู่นะคือจริงๆเนี่ยเรา เรา เอส แอล ไปแล้วตรงนี้ละตรงนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยคือความโชคดีของการเล่นไม้เมื่อวานนี่คือเอาคอยเราไม่ได้เล่นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพวกแบบอะไรอะดอทหรือว่าตัวที่ลงหนักๆนะผมไม่แน่ใจมันมีตัวไหนบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่โดนอะไรเลยแท่งนี้นะครับก็เก็บ capital gain ไว้ก่อนนะครับ เอ ดี เอ ผมก็มี spot อยู่แต่ผมไม่ได้เร่งเครื่องไงเนี่ยก็ drop ลงไปไหมดังนั้นเนี่ยต้องไปรอเจอก้นใหม่แล้วก็เล่นนะครับหรือว่ารอ Bitcoin ยืนได้ภาพใหญ่ค่อยเล่นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือ planning นะของเรานะตอนนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าไปตามแจมกันใน Discord นะครับก็เข้าไปตามแจมกันได้นะครับดูมุมมองการเทรดคุยหาลือกันทั้งคืนเมื่อวานแบบแชทรัวๆมากนะผมก็ เข้าใจนะทุกคน <coughs> คนที่เล่น S ก็มองถูกก็อ่าเรียกว่ายินดีด้วยนะครับอ่าดีใจด้วยนะครับคนที่มอง L ก็เป็นกำลังใจให้นะครับอ่าก็กดรับทราบเข้ามาแจมมันได้นะครับในห้องเว็บสามตรงนี้นะครับนำ ยู ดี มากรอกได้เลย นะครับเนี่ยนำ ยู ดี มากรอกได้เลยก็ตอนนี้เรามีกิจกรรมนะครับในการแจกพวก iPhone ให้กับเพื่อนด้วยสิ้นเดือนนะครับก็จะมา spin ในการแจกกันทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นรับหมดเลยนะครับแล้วก็ใน part ของตัว Go Up ด้วยเช่นกันนะครับด้านล่างในเรื่องของการเทรดทองนะฮะก็ที่จริงแต่ละคนก็จะมีมุมมองในการเทรดไม่เหมือนกันนั้นเพื่อนสิ่งนี้สำคัญเลยโฟกัสที่พอร์ตตัวเองอย่าไปใช้ความคิดเห็นของคนอื่นมาทำให้พอร์ตเรารวนหรือว่าพังนะครับอย่างผมเนี่ยผมพังผมเอ่อโดน เอส แอล ผมโดน เอส แอล ด้วยตัวผมเองผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับอย่าไปพยายามเอาความคิดเห็นคนอื่นมาใส่กับพอร์ตเราแล้วก็มา adjust มันจนแบบความเป็นตัวตนมันหายไปอ่ะนะครับเพราะนั้นเนี่ยฝากเพื่อนไว้แล้วกันเนาะหลังจากนี้ Bitcoin เราจะมองแบบ ภาพใหญ่หน่อยก็คือภาพ week ผมจะมอง week หน่อยว่าเฮ้ย week หลังจากเนี้ย you ยืนได้ไหมนะฮะถ้า you แบบอ่ามีมีการออกข้าง week สอง week ไม่ไปไหนเลยสวิงอยู่ในกรอบนี้สาม week เนี้ยผมอาจจะลด position ละในฝั่งของ spot เช่นกันอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าอาจจะมีการ correction ลงลึกได้แต่ถ้าเกิด week อยู่ยัง strong อ่า week นี้ย่อมาเจอ test ปุ๊บ week หน้าอยู่กลับขึ้นมายืนได้อันเนี้ยโอเคถือว่าอ่าอาจจะเป็นการ correction ของของตลาดที่มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อเรียกว่าเรียกว่าสะบัดแล้วกันสะบัดคนที่แบบมองมองขาขึ้นนะครับเนี่ยเยอะๆออกไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาเล่นใหม่อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราดูกันแล้วกันผมพยายามมองภาพใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวอัปเดตกันแบบเรียลไทม์ใน Discord สามารถไปตามดูกันได้ครับส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็อัปเดตตลาดภาพรวมกันนะเพื่อนในฝั่งของ Bitcoin นะครับแล้วก็เอาคอยต่างๆร่วงยับเมื่อคืนนะเพื่อนเรียกว่าตลาดแทบพังนะถ้าหลุดแนวรับแถวโซนประมาณหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่คือพังจริงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าภาพ week จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวพยายามอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับถ้าใครที่ยังใช้งานในเชนต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อให้ชอบเรื่องราวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ